วันนี้ถ่ายแบบ ใหม่ รวมๆเลยครับ จากผ้าที่ เข้าตู้โชว์อยู่ เป็นผ้าด้านบนก็เป็นลายมงคลด้านต่ำลงมาซ้ายขวาก็เป็นลายมงคลเป็นพญานาคาพญานาคีสำหรับผ้าที่อยู่เด่นกว่าเขาเพื่อนข้างบนและด้านซ้ายก็เป็น ลายแก้วชิงดวงเป็นมหามงคลใหญ่นะครับสำหรับผ้าสีแดงเป็นผ้าที่คิดประดิษฐ์ใหม่เป็นผ้าทอจก ทาทอจกดอกเกาะเชิงดูสิครับสวยไหมต่ำลงมาก็เป็นผ้า หกตะกอสามตะกอ มีย้อม สีธรรมชาติก็มีด้านซ้ายก็เป็นมัดหมี่นะครับมัดหมี่ ถ้าเป็นลายเรียกว่ามัดหมี่หมดนะครับซ้ายขวาเป็นมัดหมี่หมดสนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่งครับหรือภาพนิ่งครับหรือว่าตัวหนังสือที่ที่ที่ภาพครับ